สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่แมงเงาสกอร์เปียน แมงป่องช้าง ที่ไปขุดมาได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพามาเปิดพิสดารเด้อค่ะเด้ออ่านเบิ่งคอมเมนต์บางท่านบางคนก็ว่า จริงหรือไม่กินแมงป่องช้างหนึ่งตัว คึกไปสี่เอ๊ะงง คึกไปสี่ยังไง
สี่วันนะ
เออ
หรือสี่วิหรือสี่นาที
สะเจอ สะเจอก็สะเจอก็งง
ก็ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แต่บุคคลครับพวกผมก็ตอบแบบชัดเจนบ่ได้
เออ
แล้วแต่บุคคลครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับผม
กินแมงป่อง กินแมงป่องช้างหนึ่งตัวแล้วคึกลุกไปอีหยังไปสี่ฉี่บ่
เออชีชี
เอ๊ะ อาจจะเป็นจังสั่นหรือว่าอ่านเพี้ยนหรือว่าจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ
ชี ขอชิงตีดัง
ติ <laughs>
เออ
อันนี้สิมาทอดเด้อค่ะทอดเป็นคลิปสั้นๆ
ครับ แม่นก็แซ่บนั่นล่ะพี่น้อง
ตั้งกระทะ น้ำมันลงไป แล้วก็เห็นอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าพัทยาตัวละตัวละหนึ่งร้อยบาทบาท
มันอาจจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะ
เนาะ
ตัวใหญ่กว่านี้แบบเขาเลี้ยงเขาเพาะนะ
เขาเขา เออเขาเลี้ยงเขาเพาะบ่
แม่นครับฝรั่งเพิ่นซื้อเด้
เขาทอด เรียบร้อยแล้ว
แม่นครับเพิ่นซื้อ
ตัวละหนึ่งร้อยบาทเนาะว่าคันหมูเฮาไปขายนี่มันน่ะสิบ่ได้เป็นพัน
ก็ขายให้ชาวต่างชาติเด้
อ้ายเอามือมาจุ่มเบิ่งนี่
วะ
กระทะฮ้อนยัง
อ่ะ
เอาลงไปฮู้อาจสิโหดแน่เด้อค่ะพี่น้อง
ฮ้อนบ่พี่น้องประเทศไทยไทยแลนด์ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วเนาะ
จังหวัดใดเย็นแน่บอกผมแน่
อยู่ปทุมฝนตกอยู่กรุงเทพฝนตก
มา มันเป็นคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้
สารคามบ่ฮ้อนติ
สารคามเย็นดีครับ
ไปแต่หึง
คิดเอา <laughs>
มืดมืดมืดระวังน้ำมันฟงใส่เด้อเกลืออู้น่าสิเปิดไฟตั้งแต่โดนๆเออเบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ถอโตมันตึงๆ
ทอดกรอบๆจักหน่อยเราเอาไปให้ตาโดยเมืองเราก็เอากลับคืนมาคือเก่า
แม่น
<laughs> พริกไทยโรยสักหน่อย
อืม
บีบซอสใส่เนาะ
มื้อนี้บ่ได้อันนี้แม่นมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหมกมื้อนี้เฮ็ด
อ้อ
เมนูทอดนี่ติล่ะอื้อหือ มาโจมพี่น้องออกแน่ยิดมันปุ่ง น้ำมันน้อยโพดสิ
มันน้อย
น้อยที่จะได้แล้วน้ำมันก็แพงแล้วโพด
มันมัน มันกรอบยากเลยบ่แพงเลยเพิ่นขายอยู่
อู้ เดือดออก ความจริงนี่เขาเจอบ่มักกรอบเลย
มันหยาบแล้ว
มักหยาบๆแน่นี่เลยได้ดึง
นะ
อืม อืมเหลืองอุยปุยล่ะ หอมล่ะ กรอบกรอบเขาต้องใส่น้ำมันหลายๆเนาะ
แม่น
กรอบแล้วมั้ง นี่แล้วล่ะ เอ้ย มันขัดพัดลมทูหนวกหูแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับมันฮ้อนฮ้อนฮ้อน อยากพัดพกพัดลมเคียนแอวไปพุ่นน่ะ ใส่รสดี เขาใส่ซอสน่ะเขาต้องเอาสเปรย์สีดเอาใด
แม่น
คันไปคันไปเนียกลงเดียกลงมันอันนี้
บ่แล้วเราก็สาดเอาเลยว่ะ
สาดมันก็เค็มว่ะ
แต่อย่าสาดแห้งจนเราสาดค่อยๆเอา
สาดแบบใดล่ะ
เอ้า
เขาเอาซีอิ๊วขาวบ่แม่นบ่คือเอาซีอิ๊ว
นี่เขาเอาซอสปรุงรส
นะ
แม่น
สาดจะไดล่ะ
สาดเอาเลยนั่นล่ะ
อือโอ้อย่ามันเค็มอือ อือสาดหยังลงหยัง มาสิซีมให้เบิ่งพี่น้องบัดนี้ มา ซีมให้เบิ่งบัดนี้ มาเด้อค่ะคุณแม่คุณป้าทั้งหลายแต่เพิ่นสิกินบ่เป็นดอกแต่สาวเจ้ยสิกินให้เบิ่ง ขอบคุณคุณแม่คุณป้าทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้สาวเจ้ยนี่ กินแมงป่อง ตัวนี้อ่ะ อืม แม่ไข่แซ่บดีจัง เดี๋ยวมา กล้ามมัน ก็เอามองนิ่มๆไปต้องไปกิน อืม แบบ เออเขาเจอมาหากินเหรียญบ่แล้วเขาแล้วง่าย กินกับเขาอยู่ แล้วจะกินให้เบิ่งก่อน นิดหน่อย
ตะด้วยยิ้มแล้วนะ บ่กินอันนี้นั่นตะด้วย บ่ เป็นหยัง
บ่ เมื่อกี้เขาก็ปลาแดกก็จำมะเขือเรียบร้อยแล้ว
ก็เอาใส่ปากแล้วก็ยำแล้วก็กลืนว่ะ มา
อืม แบบห้างหันต้นไม้ไข่ถึงจังเพาะ จำ แบบ เดี๋ยวจะกินกับข้าว ไอ้ที่พ่นสวดกินบ่ได้แพ้ อาหารได้อยู่ ขนมก็กินได้ซิมได้อยู่ คำสองคำ อืมเพื่อจะกินเหรียญเพิ่นเลยนี่ บ่กรอบ แต่ก็มักแบบนี้ อืม คืออ่างเท่านี้แล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ